สามารถเพิ่มเพื่อนไลน์และแชร์ต่อได้ครับ สวัสดีคุณลูกค้านี่คือบัญชีทางการของ Wichit copy center ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกับเราแผ่นที่ร้าน https://goo.gl/map/nzpcm2tgb8td6 เพจร้าน https://www.facebook.com/wichitcopycenter/ ร้านเปิด 8.00 22.00 ทุกวันเบอร์โทรและ ID ไลน์ร้าน 0854632786 ปริ้นงานขาวดำแผ่นละ 1 บาท 4 2-10 บาท ถ่ายเอกสารการเรียนการสอนหนังสืองานเหมาละ 50 สตางค์ ถ่ายเอกสารบัตรประชาชนใบละ 5 บาท บัตรทุกชนิดใบละ 5 บาท ทะเบียนบ้านใบละ 5 บาท ใบรบ.ใบละ 5 บาท เกียรติบัตรสมุดเงินฝากใบละ 5 บาท คู่มือรถโฉนดที่ดินใบละ 5 บาท ทำต้นฉบับหนังสือหน้าละ 5 บาท